หมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ บอกลาจาก
อ้าวละกราบสวัสดีทุกท่านก็ด้วยอยู่กับผมเอง Ibuki Channel กูเกลียดยูโกะตอนนี้มาไปดูยูโกะดิ
มาไหน
ไอ้เหี้ยเอ๊ะมามา
อืม
วันนี้ เออวันนี้เรามาเป็นนักข่าวกันมันเรียกว่าอะไรวะ
นี่เราจะไปหาข่าว
มันเหมือนมันเหมือนแบบว่าเราไปหา
ก็จะมีคนยิงกันอยู่เลย
อ๋อ
เห็นไหมข้างนอกปะ
ไอ้
กำลังยิงกันอยู่นะ
ก็ว่าอยู่ทำไมมีไฮไลท์ข่าวทุกวันเลยอ๋อมันมีแต่เรื่องแปลก
ดูดิ
อย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยเขาเขาเป็นอดีตหัวหน้าเรานะคนเนี้ย
ใช่เหรอ
ตามหมดเลย ดูชุดพวกกูชุดพวกกูเป็นตำรวจมากเลยนะ ไม่กิฟอยู่วะ ทำไมทำไมหัวไม่กิฟมัน เอาไปดูหลังหัวดิ
ไอ้เหี้ยคอคอหัก
ไม่กิฟดูหลังดูหลังหัวดิหัวหัวหัวมันจะรูปผม หัวมันจะรูปผม
วิ่งไปเปลี่ยนตัวเลย พร้อมยัง
ไหน
เราพร้อมไปเป็นนักข่าว
ไหน
ๆไม่ไอจอแน่กดอะไรอ่ะ
นี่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 มาดูนี่ก่อนมาดูนี่ก่อน
ไหนเอาไหนก่อน
นี่นี่นี่คือสิ่งที่เราต้องแบบไปหาแล้วเราจะได้เงินตาม
ปืนเนี่ยนะโอ้โหหมัด
นี้ ไม่ไม่ไม่
เฮีย
ดูดีๆดูก่อน ถ้าเราถ่ายรูปแบบมันจะมีพวกอันนี้ขึ้นซึ่งอย่างเช่นเราถ่ายพวกแบบของแปลกๆอ่ะมันจะเป็นเอเลี่ยนได้ หนึ่งจุดสาม คะแนนเพิ่มคูณอ่ะคูณ หนึ่งจุดสาม ประมาณนั้น
อืมครับผมอ่ะ
เดี๋ยว
ครับครับครับ
ใครวะเนี่ย โอ้ยกูหัวหน้า
เออสรุปใครเป็นหัวหน้าวะ
กูเป็นหัวหน้าแทนนะ
อธิบายต่อเลยครับหัวหน้าเออตอนนี้รอฟังอยู่ครับ
อ่า
เออแต่เออทรงมันเหมือนจริงนะมันเหมือนหัวหน้าจริงนะ
โอเคมาละไปละ ใช่ไหมไหนกูดูตัวเองเออใช่เลย
เออทรงมันเหมือนหัวหน้า
เอาละเอาละทุกเราทุกคนเราจะไปหาข่าวเอาเด็ดกันสถานที่ที่ไหนไม่รู้แม่งสุ่ม
แต่มันเลือกได้เลยใช่ไหมครับหัวหน้า
เริ่มได้เลยเราก็แค่ขึ้นเครื่องบิน
ไป
เรา
ขึ้นคอ
ไปมา
เรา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 ไว้ใจหัวหน้าคนนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนดูจากประสบการณ์ของเขาแล้วเขารู้เรื่องทุกอย่างเลย
ปเตอร์ไป
เดี๋ยวดู
กูเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วกูก็ไม่รู้อีก
ไปงั้นเราลาออกดีกว่าขนาดนี้
หยิบก่อนหยิบของก่อนหยิบของกัน
เออหยิบของด้วยหยิบของด้วย
หยิบของไปก่อนเราเราไปข้างนอกเราเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือสถานที่ที่เราต้องไปกันเห็นไหม
มันคือ โอ้โหดูหน้าเขาสิ
โอ้โหสภาพหน้าคือแบบพร้อมนอนอ่ะ
เราจะรอดหรือไม่เรามาดูกันขึ้นเลย
อืมเอาละ วันนี้เราจะไป วันนี้เราจะไปสถานที่ที่หนึ่งกันเรื่องเราทุกคน
ก่อนจะถึงงานเราต้องคุยอะไรกันแล้วล่ะ
โอ้ยมาแล้ว
มากันแล้วนะทุกคน
เมื่อกี้กูเห็นคนคอหักอ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว เดี๋ยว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 มีใครหายไปหนึ่งคน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครหาย
เอามาแล้วมาแล้ว
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กลับมาที่ขาวไว้ มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อมาแล้วดำแล้วดำแล้วดำแล้ว
โอ๊ยโหลด skin ผิวไม่ทันตายละ
ไปเลยแล้ว
คอหักคอหัก
เฮ้ยเด็กอะไรอ่ะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะเรากด
โอ้ย
นำเลยครับหัวหน้าแล้วประตูเขียวคืออะไรนะที่เขาบอกกินดอ
อะไรอ่ะ มันจะมาเข้าได้เอ้ยเดี๋ยวไม่มีสองที่ให้เข้าอ่ะ ไอ้ตรงนี้เป็นบาร์ใช่ไหม
เราจะไปไหน
มันแบงค์แบงค์หรือบาร์วะ
ไปบาร์ดิโหเวลานี้ต้องเข้าร้านเหล้าเท่านั้น
มันแบงค์มันแบงค์ไม่ใช่มันแบงค์
โอ้โห เข้า
มันไม่ใช่บาร์
เอาเข้าเข้า
เอามาเป็นห้างนี่หว่า
ไหนแบงค์วะหัวหน้า
อยู่ๆเข้ามาโอ้เสียงยังดัง
อุ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะถ่ายได้ไหม
เสียงสะท้อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ยา
เอ้ย เล
เฮ้ยอะไรเหรอ
ย
อืมอุ้ยได้คะแนน
เฮ้ย
เป็น
เรียน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ทำไมต้องเป็นโอ้ย โอ้ไม่ไม่บอยชนะบอยชนะ
ไม่
เฮ้ย
หมาตายปะ
มีใครโดนแดด ไม่ขยับตัวไม่ได้
ช่วยนายแล้ว นี่เองทำกู
อ้าว
เอ้ยหัวหน้าหัวหน้า
แค่นี้เลยเหรอดูดูข้างบนข้างบนข้างบน
ดูนี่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 ดูข้างบนดูข้างบนโกเมอาบาไน
เกมค้าง
นายรอดไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 
อ๋อกด E ได้
นาย
งั้นเราไปกันก่อนเลยหัวหน้า
มันทำหายเพื่อเราตายไปหนึ่งคนทุกคน
กูก็ต้องไปนายตายวะ แต่จะมีอะไรไหม
มีการ์ดจอไหมอยากได้การ์ดจอฟรีไหนๆก็ไม่มีคนอยู่แล้ว
หลังร้าน The fuck
มันเสียงบุบแบบบอกบอกมันอร่อยอ่ะมันเหมือนว้ามันมาอีกแล้ว
กิบระวังไม่กิบ
ใจเย็น
มันยังไม่
ระวัง
นะใจเย็นนะ
ตายไม่บอกมันตาย
ปิดประตูไว้อย่าอย่าเปิดอย่าเปิด
สรุปมันไม่มีมันตายมันลุกขึ้นมาได้อีก
ไม่ไม่มีไม่มีอย่าจะเปิดทำไม อ้อมดิอ้อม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  มานี่มานี่
ไหน
มานี่มานี่
แล้วเราจะแก้ทางมันยังไงอ่ะ
เหมือนว่าต้องวิ่งไปตีมันอย่างเดียว
ก็ต้องกด E อ่ะ
ใช่วิ่งไปต่อยมัน
ต้องไปกด E มันอย่างเดียว
ไม่แล้วเราโดนดึงมันเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ตายเลย
ต้องให้เพื่อน
ต้องมีคนช่วย
อุ้ย
ให้มันจับอะไรอยู่
มันจับหมาอยู่ปะ
มือมันบักไปแล้ว ไม่น่ากลัวจังเลย
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มือมันดูสาบเฮ้ย
มันมีอีกตัวนึงมันมีอีกตัวนึง ถ่ายเลย
แป๊บหนึ่ง
หน้าตามึงอุบาทมาก ตามมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมาตามดิวเฮ้ย
อุ้ยมันตื่นมาแล้ว
นี่กูได้ นี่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  ปิดประตูสิ มาตีกันไหม
ใช่
เออ
ถ้ามันมีเอเลี่ยนที่เปิดประตูเองได้อะ พูดเลยนะทีนี้ เอ้ยชี้หน้าด้วย
เอา ถ่ายไม่ติด ถ่ายไม่ติดแต่
มัน trigger ฉันนะ
แต่เราไปดีกว่า หา
อุ้ยเฮ้ย ใครอ่ะ อ๋อ ผู้ประสงค์ดี อะไรเนี่ยไอ้นี่มันในนี่นี่หว่า
เอ้ยสนักสนัก
เออ เอ้าเป็นภาพสูง
คน
เฮ้ย
โอ้ยช่วยด้วย
โดนอะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ
ประตู
ไหนนะช่วยช่วยช่วยเราช่วยเรา
อืมอืม เป็นไงบ้างอุ้ย
โอ้
เกือบ
ขาขาด
โอ้
ขาขาด
ขาขาด
ขาฉัน ขอดูหน่อยขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยอู้ขาหาย
ถ่ายเลย
เฮ้ยน้ำเดาไหล
เฮ้ย
เฮ้ย
ยูโกข้างนอกมันมี
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
ปีศาจ
ไปไหน
อืม
ไปไปข้างนอกดีกว่า
เดินขาเดียว
เออดูขาฉันสิ
นายนายขาขาดเนี่ย
นั่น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 
ไหนอะนั่นวะน่ะ
ด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือ
มันกำลังกินอยู่เลยถ่ายเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา อะไรบ้างวะเนี่ย
เต็มหมดเลย
บอกเลยนะถ้าอยู่ที่นี่รบกวนออกด่วน
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
มา
ไหนอยู่ไหนอะ
ขาหักวิ่งไม่ได้
มันมาแล้วหลัง
ช่วยด้วยมันมาแล้ว
โดนไล่มาเนี่ย
ดูหลังดูหน้าหมาเนี่ยเยอะ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยขึ้นได้ไหมอ่ะขึ้นได้ด้วย
ขาเดียวนะยังขึ้นได้อีกเหรอ
วิถี ซี เอส โก
เอ้ยไม่ต้องใช้มือแล้วไม่ต้องใช้ขา
เราต้อง เราต้องออกไปจากที่นี่
อ๋อพี่กิ๊ฟไปไหนอะ
เฮ้ยนั่นเห็นศพคนไหมอ่ะมันระเบิดมันโยนหินตัวแตกไปเลยอ่ะ
ถ่ายได้นะแต่แต้มเนี่ย
ท่านหัวหน้าเราเรามีข่าวสกู๊ปเด็ดแล้ว
โอ้แต้มเยอะมาก โอ้สี่ร้อยแต้ม
โอ้โหสี่ร้อย ห้าร้อยห้าร้อยห้าห้าโคตรเยอะ
เวลาเหลือสองนาที
เอาแล้วพี่กิ๊ฟอะ
แล้วไปกี่ป่ะ
ใช่แล้วดูสภาพฉันสิดูขาฉันสิ
แล้วไปกี่ป่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวค่อย
เมื่อกี้หาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาขาประกอบเอา
อะไร
กูรู้ว่าไม่กิฟอยู่ไหน
มันทำอย่างนี้ได้ปะ เพราะมันร้องนานแล้ว
มันร้องนานแล้ว
เออเออเออ
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งไอ้ขาเดียวทิ้งไอ้เป๋เลย
ไปขึ้นมา
อ้าอ้า
แล้วขาขาดจริงๆด้วยนะ แล้วเบกินนิว
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเราไม่สกิปเอ้ยตูด
กูถ่ายอันนี้กูถ่าย
ตูด ตูด
กูเห็นตูใช่ไหม
ต่อไป
อะไร
ขาตัว นี่นี่นี่ดูสี่ร้อยมันเยอะไหม
ไม่ห้าร้อยห้าห้า เอ
ไอ้ขาวอีกแล้ว
้
หน้าแม่ง
เอ้ยฉันเยอะสุดเหรอ
อู้ อู้
อู้สามพันเลยแต้มรวมเจ๋ง แล้วมันได้เงินไหมอะ
ชอบอันนี้ว่ะ ชอบหน้านี้ เบกกิ้งนิวเลยวะดูดิ
เออของฉันเอง
เข้าใจ
โอ้โห วุฒครบอ่ะเฮ้ยเจ้าหน้าที่ระหว่างถ่ายไปแบบต้องพูดไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ไม่
วันนี้เราจะมาดูที่ทำงานของพวกเรากันนะครับพอดีว่าผมเป็นเด็กฝึกงานหน้าใหม่ครับ
มัน มันไม่ได้แค่ตัวเดียวแล้ว
ไปเรื่อยแล้วนะ
เออโอ้แต่นี่คือเออนี่คือพี่
ไม่อยากเจอตัวเนี้ย
โอ้ยตัวอะไร
รุ่นทำงานของผมครับเออแนะนำตัวหน่อยครับเออ
สวัสดีครับผมโอ้ยผมชื่อดีมครับ เราไหนวะ
จะนั่งรอละ
แล้วนั่นก็หัวหน้างานของผมครับอ่ะเออหัวหน้างานครับมาที่หน่อยครับ
หัวหน้างานกูวิ่งไปไหนน่ะ
พอดีว่าผมอยากอยากพอดีว่าผมอยากถ่ายให้เออเพื่อนในโลกโซเชียลผมรู้ครับว่าหัวหน้างานผม้เป็นยังไงเหรอ
วันหน้ากูจะไปดู โอ ย อืมงานดี
เดี๋ยวนะงานดีนี่คือยังไง
โอ้ยขอบคุณมากครับว่าผมดังแน่เลย
<laughs> งานหน่อยถึงชีวิตพวกครูเนี่ยดิ
อ๋อ บ้า
โอ้ยไปดูกันต่อเลยครับอ่ะ
ไปลุยดีกว่าดิหัวหน้ามองหน้ากันทำไมเขินนั้น
เออหัวหน้าโอ้ย
อืม
โอ้ย
แล้วมอง
V I P my section, royalty looking.
โอ
มาแล้วครั้ บอือหัวหน้าอุ้ย
โอ้แย่แล้วสองกะโหลก เฮ้ยที่ใหม่นี่ว่า
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเพลงขึ้นอ่ะ
นั่นดิ
อาจจะมีก็
เพลงมันขึ้นเลย
อาจจะมีก็ซิล่าก็ได้นะ
จะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่านั่นในประตูเขียว ไอ้รอบนี้รอบนี้เป็นในตึกนะตึก
ได้เลยเหรอ
นี่
สำนักงานอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยแต่ฉันชอบทางขวาฉันจะไปทางขวามากกว่า
เดี๋ยว เออมีสองทางให้เข้าอ่ะ
ทางขวาคืออะไรอะสตูดิโอ
มึงเราห้ามเข้าด้านหน้าไว้เข้าด้านหน้าเราจะตายแบบเมื่อกี้ต้องเข้าด้านหลัง
เสียงอะไรเมื่อกี้
ไอหอนนะ
ประตูหลัง
ไอหอน <laughs> เป็นหมาป่าได้ได้
เป็นหมาป่าเดียวดาย เสียงอะไรไม่
นึกข่าว ถ่ายเลย
เฮ้ยไหนข้างคาวไหน
แต้มโคตรน้อยเลย
ไหนโคโรนาโควิด
ไม่ใช่ข่าวดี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 
อ๋ออ๋อ
เสียงอะไรอะ
นั่นดิ
ได้ยินใช่ไหม
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
พี่อย่าเดินไปทางนั้น
เฮ้ย เฮ้ยนู่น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 
อย่าเดินอย่าเดิน อย่าเดินไปเลยอย่าเดินไปเลยกับ
โอ้ยวันนี้ตัวประหลาด
ไหน
เป็นทางตันเลยนะ
เอ้ย ไหนอะ
ประเด็นคือมันเป็นทางตันด้วย โอ้ มืด มืดจริงๆ
เฮ้ย เหลืออยู่ไหมไม่น่ามีหรอกแถวนี้
อ๋อแหลกแหลกแหลก
โอ้ยใครสักคน
โอ้ แหลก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 
โหลดผีโหลดผี เฮ้ยเสียงอะไรตัวใหญ่
โอ้
เฮ้ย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 มาอีกแล้วเหรอ
เออมันเฮ้ยมันจับคนมันจับคนถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ตุ้มข่าวเอามาตายไปแล้ว
อืมถ่ายซ้ำด้วยดิ
ศพอยู่ไหน
ดูศพดิไอ้ ไม
เฮ้ย่ ไม่เป็นไรนะ
เสียงอะไรเต็มหมดเลยข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีปืนด้วยเหรอ
ไม่ศพมันบั๊ก ศพมันบั๊กอยู่ข้างบน
เออว่ะ
แล้วมันอยู่ไหน
ดู
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างผมเข้าไปนั่นละ
มึงแล้วขึ้นมายังไงอะ
นี่นี่นี่
เดินเดินขึ้นบันไดมีบันไดอยู่ข้าง
บันได บันไดอยู่นี่
มึงแล้วอะไรมันอยู่บนหัวกู
หน้า
ไม่
ศพ
มันเป็นศพมันเป็นศพเสียงศพไปเฉย
ตบมันเด้ง
กูได้ยินเสียงมันจิบจับจิบจับบนหัวกูอะ
เฮ้ย
ไม่มันเป็นเสียงมันเป็นเสียงศพศพมันบั๊กอยู่ข้างบนบนเพดานอ่ะ
อะไรบนหัวกูอะมันมันจิบจับจิบจับตาม
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
นี่ไง
ไม่เลิก
ข้างบนนู่นนู่นเห็นไหมศพบั๊ก
ศพนะ
ศพบั๊กครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยเชี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เชี่ย
อะไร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 
stalker ตัวอะไร
อุ้ย
มันเดินตามนายมา
พี่ถ่ายรูปมาแล้วไม่ต้องห่วงเหรอ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
อืม
นายตัวอะไรไม่รู้เว้ย
มึงรอกูด้วยกูกลัว
ไม่รู้
ตัวอะไร
ฮัลโหล ไอ้เพีย
ตัวมันตามหลังได้ไหมวะ
เอ้ยประตูนี้เปิดอ่ะ
เออ
อุ้ยดูดูดู
แค่มันมีตัวตามหลังมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน
เฮ้ยทำไมมัน
ไม่ทำไมทางยาวแปลก
เป็นตีหนักแน่นจัง
ๆโอ้โห พี่หมึก
จะไปไหนก็ไปเลยพี่
พี่หมึกกลัวแล้ว
อุ้ยมึงเปิดประตูเป็นด้วย
เฮ้ย
มีทุกคนค้าง
อ้าว
ไอ้เหี้ยอะไรกูค้าง
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยค้างค้างค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคนอ้าวคนวิ่งไปไหนละ
แม่งตกใจคนกูจะว่าเฮ้ย
มันวิ่งหนี เฮ้ยเดี๋ยว ตรงกลางนั่นแหละ
เดี๋ยว ว่าลงไปด้านหน้าปะหรือว่ากลับเลย
ติดตามชีวิตติดตามชีวิต เราไปข้างหน้าดีกว่า
ไปไปไป
ที่ใหม่ที่ใหม่
เอ้า
อุ้ยมันตบแล้วมันให้ตบคน
เฮ้ยเอ้าพี่เกด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โดนหนอนค่ะไอ้กิฟโดนหนอนเข้าไปกินแล้วเราต้อง
ต้นหนอนฆ่าตาย
เราต้องเก็บของ
ไม
เราต้องเก็บขา
ไปเก็บขากลับด้วย
่
หมา ของที่ระลึก
อะ
ขาพี่กิฟ
โอ้โห
นะครับไปเก็บแล้ว
เหลือขา
โดนหนอนกิน
โดนแดกกว่าตอนหน้าต่อตาแล้วเอ้ยระวังท่อนะเว้ยท่อไม่ปลอดภัยนะเว้ย
เมโจไดไปแล้ว
อยู่แม่งโผล่มาแล้วแดกผมไม่กิฟกูไปเลย
กลับบ้าน เอ้ยวิ่งไปฝั่งนู้นอะ
หัน ทางขวามีอะไรไหม
ไม่นะ
มีแต่ขาคนอะ
โอ้โหหันซ้ายไปดิ
อุ้ยตัวใหญ่ นี่แหละ
โอ้ไอ้เหี้ยเอาซ้ายมือ
โอ
ใคร
้ แย่ละ
ชิบหายละ
โอ้
วิ่งกลับกลับกลับ
วิ่งกลับด่วนๆ
กลับ
ไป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 อาบาตาคาม
ไปท่อท่อท่อระวังท่อ โอ้โอ้
เฮ้ย ว้า ไอ้เหี้ยเอ้ย หัวหน้า
เอาเหลือหัวหน้าแล้วเนี่ย
ใช่
น่าวันน่าจะเป็นหน่วยเก็บกู้เอง
วิ่งไปเร็วหัวหน้า โอ้ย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 หัวหน้าวิ่งวิ่งวิ่ง
หัวหน้าเหนื่อยหัวหน้าเหนื่อยเราต้องรีบไปตอนเนี้ยทุกอย่างเราไล่ไล่เราอยู่
และอีกสองคนที่เหลืออะไรจะบอกนะซีมองเปงอยู่แล้ว
ใช่ โดนหนอนท่อเลยเหมือนกันเลย
ไม่นะ
กลับดีกว่า <laughs> ทุกคนยังโดนหนอนท่อแดกไปหมดแล้ว
เฮ้ยก็พวกเรารอดชีวิตเฉยเลย
ทุกคนโดนหนอนท่อแดกหมดแล้ว
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เอาไงทุกคน
อ้าวกลับมาแล้ววันนี้ทุกคนทำไมแม่กิฟหน้ากลัวหน้าตาน่ากลัวเมื่อกี้
เชี่ยมากคือแบบ
โคตรเลย
อะไร
แต่อย่างน้อยฉันก็เก็บกล้องของทุกคนกลับมาได้เพื่อเป็นข่าวให้พวกเรา
เออ พอ
โอเค มาดูกันเลย
yeah ออกมา
ปะบึก
ของฉัน
ของได้
คำตอบสิ
นี่
อืมสภาพไดโนเสาร์
ใหญ่มาก
ไอ้
ครับ
ปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
ที่
อะไรวะน่ะโอ้โหสองตัวเลยเหรอ
อุ้ยมีคนเสียงดังกำลังจะวิ่งไป เราไปดูอันอื่นมาดีกว่า
ยังไงแบบถ่ายตัวเองก็เที่ยว
เป็นไรชอบถ่ายหน้าตัวเอง
เอ๊ะ
ถ่ายตัวเอง เนี่ยต้องหยด
เฮ้ย เหมือนเหมือนไอ้ป้านี่กำลังวิ่งไปใส่เอเลี่ยนแล้ว
วิ่งใส่กับเอเลี่ยน
มานี่ตื่นตื่น
แล้วใครถ่ายไว้
ทำมาจะ
อันนี้จะอะไร อันนี้จะอะไรถ่ายไว้
อีกอันกี่รูปมาดูดิ
ไอ้ ภูมิใจ
ไปกี่รูปมาดูดิ ไอ้สามคนต่อไประดับสามดาวเลยนะเราต้องพักก่อนนะ
มึงกูตายเนี่ยกูโดนธรณีสูบ
โดนหนอนแดก
บาปเกินเนี่ย
โดนหนอนแดกเฉยเลย
อยู่ดีหันไป
หนอน
ไม่
มองท่อ
มาจากไหน
กูได้ยิน
แล้วก็ตุ้ม
ไม่รู้
เสียงอะไรมันบุ่มบุ่มกูก็เลยกูกูไม่รู้ตรงนั้นมีท่อเว้ยไปตรงไปโดนเหยียบท่อปุ๊บกูโดนดึงไปเลยอะ
มันง่ำไปเลยหายไปเลย
กูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่ตรงท่อกูรู้ว่าท่อมันก็เป็นแค่ฉากไอ้แม่งเกมแม่งเหลี่ยม
แล้วดิมก็โดนต่อ
หันไปมองท่อแล้วก็ตุ้มเลย
ดิมก็โดนท่อเหมือนกันเห็นอยู่
กูจะจำไว้ว่าท่อมันอันตรายเออป้อง
ไอ้แรกๆเอามา
เอาไฟฉายกูหายอ่ะ
โอเคเราจะพักแค่นี้แล้ว
มึงไฟฉายกูตก มึงมีอะไรที่ safety กูไหมรองเท้าทำอะไรได้อะสปอร์ต
คุณหัวหน้าครับ
น่าจะวิ่งแล้ว
หัวหน้า
ใช่พักแค่นี้ดี
รองเท้า
ใช่โอเคไปกินหมูกัน
กว่า เพราะว่าต่อไปมันสามดาวเลยนะ
ไป
โอเค
สามกะโหลก
ต่อไป
งั้น
เลยนะ
ต่อไปปิดกองได้ไปกินหมูกระทะกับเอเลี่ยนต่อไปเพราะเราจัดฉาก
โอเคนั่นเราไป
มึงกล้อง
เอเลี่ยน
กินนี่กันตีน้อย
ละร้อยแต่เราได้ตังค์
ไม่ใช่
ตีน้อยตีน้อยไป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 
มาเยอะอยู่นะอ๋อตังค์มีแค่สองร้อยห้าสิบหวยอะไร
มาสิมันอยู่ข้างขวา
ไป
ตีน้อยตีน้อย
ป่ะ
ไอ้ตังค์สี่พัน
ไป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 
อ๋อที่พันแปดนี่ว่าเรา
มีกล้องหลายแบบเลยใช่ปะ
เราต้องทำงานหาตังค์เราต้องทำงานหาตังค์เราต้องเป็นนักข่าวสกู๊ปข่าว
มีคนมาจีมีมาตามนะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
มึงเขียนข่าวหน้าหนึ่งให้ได้เลย
น่าโคตรน่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวจะเริ่มจริงเหรอ
ไปกินตีน้อยไงไปกินตีน้อยกับเอเลี่ยน
มึงอย่าทำแบบนี้ได้ไหมหันหน้ามามองกูแล้วคุยแบบน่ากลัว
เอ้ย
ไปอีกรอบแล้ว
ขออีกสกู๊ปหนึ่งขออีกสกู๊ปหนึ่ง
กูกลัว
เออเฮ้ยรอบนี้เป็นข่าวเมืองคนจีน
โอ้ย
เมืองคนจีนนะ
เฮียใช้หน้าทาว
ใช้หน้าเท้า เป็นคนจีน
คนจริงมา
เฮ้ย ชิงช่างช่างชี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินก่อนเมื่อกี้ไปยัง
ชี่มาเฉาคง
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอผีจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอผีบอกมาทำอย่างนี้
โอ้ที่นี่ที่ไหนอ่ะคนจีนเอ้แต่ทำไมรูปภาพเป็นของคนอเมริกา
นี่
ก็ใช้หน้าทาวไงเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
เจ้ารูปปกอ่ะเรารูปปกหนังหนังมาเนี่ย
ทุกอย่างปลอมหมด
แล้วมีเข้าอะไรลงหนังเหรอ
ใช่ลงนะ
น่าจะลงหนัง
อ๋อไม่ใช่ห้างอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวไปที่เดิมดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ยนู่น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 เฮ้ยทุกคนถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยครับถ่ายหน่อยครับ
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ
อืมใช่เลย
เรียบร้อยครับ เฮ้ย
โอ โอ
ไอ้ตัวที่ยูโกะอยากเจอนี่หว่า
โอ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 
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
วิ่ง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 
เอาไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ว้าย
ไปแล้วจ้า
อุ้ยกู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตะกิ้วช่วยด้วย
ตาย
เฮ้ย
อะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะโอ้ยอีแมลงเหี้ย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
เอ้า
แขนขาดเลย
อ๋อใช่เหรอแขน
ไม่ขาดไม่ขาดแขนขาดคนเดียว
หัวหน้าหัวหน้าแขนผมหัวหน้า
ดี
หัวหน้าแขน
ระวังแมลงบนหัวนะ
ทุกคนหันหลังอย่าหลังด้านหลังอยู่ตัวมองขึ้นไปมองไปด้านหลังด้านหลัง
โอ้แมลง
แมลงมีคนโดนไปแล้วมีคนโดนไปแล้ว
อู้อะไร เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
มึงกูโดนแมลงมีกูโดนแมลง
เอ้ย เอ้ย
ดึงหัว
โคตรแย่เลย
มามามาโอเค
อืม
แย่สวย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 
โจ
แล้วมันมันฟันแขนดีมแล้วมันหายไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยนู่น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 
มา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 
เฮ้ยทุกคนทุกคนนี่นี่นี่ตายได้ตายแล้ว
อ่ะอ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
อืม
เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยหลังมีอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยคนเอ้า เอ้าเจอเราแล้วก็วิ่ง อะไรอ่ะอย่าบอกเราเป็นปีศาจ
Hello.
อุ้ยกูตกใจมือมึงห่าอุ้ยอะไรอ่ะ
ลาก
มีตีขวา
ไม่ต้องเปิดเลยนะ
เฮ้ยพี่ตีตายไปแล้ว ตัวปีศาจแล้วไง
สวัสดีครับ
แต่แต้มน้อยเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยทำไมตรงนี้ไฟไหม้
นั่นดิไม่รู้ว่าไฟใหม่เฮ้ยด้านหน้าอยู่ตัว
อะไร
มาอยู่ด้านหน้ามาอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมตรงนั้นประตูเปิดวะ
อุ้ย What the fuck
ดี
อ๋อหูข้างบนอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
โคตรเจอ โคตรเจอ
เอเลี่ยนจับเอเลี่ยนอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะ แล้วเราไปช่วยมันทำไม
เฮ้ย เอ้า
เอาตัวแตกเลยเหรอ อ้าว
อ่ะ
เอาปล่อยไปไปไปปล่อยไปไปไป
ฉันยังไม่ตายแต่ขากูขาด
การชิดเก็บ
ช่วยด้วย
กลายเป็นพิการพิการแล้ว
กูเลื่อนเหลือที่หก
เราต้องกลับเลยตอนเนี้ย ก่อนที่เราจะไม่ได้กลับเลย
ไหนทางออกอยู่ไหนก่อน เฮ้ย
รู้สึกอะไรด้านขวามือมึงแก
ปลาหมึกอีกปะ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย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  กูถ่ายเลย
รีบไปฮะ
รีบไปหาทางออก
หาทางออกด่วนเลย
หมดแล้ว
เอาหายไปไหนละ
ทางออก ฉันอยากหาทางออก
รีบออก
ไอ้เหี้ยเต็มเลยสองตัวเมื่อกี้
อุ้ย เออ
มันมี Stalker ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวใหญ่ๆมาถ่ายท่านครับถ่ายครับ
อยู่ไหน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไป
ว้าย
ปิด
แล้ว
วิ่ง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 
ประตูดิปิดประตูแล้วไปดิ
ไปแล้ว ไม่ไป <laughs> ปิดประตูใส่ได้เป็นระยะดีจัด
เฮ้ยจะไหน
สองคนนั้นมีคนไหวอะ
เอ๊ะเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอาไปด้วย
นี่นี่นี่
เออ
เฮ้ยฟรีหมดแล้วอ่ะฟรีหมดแล้วให้คนอื่นถ่ายเลย
งั้นถ่ายอะไรถ่ายอะไร
ใครใครใครไม่ถ่ายถ่ายเลย
ฉันของฉันหมดแล้ว
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร
ไปเก็บถ่ายไปเก็บถ่าย
เฮ้ยนู่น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 
ไปเถอะไปเถอะ
หลังหลังหลัง
ไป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  Stalker
เฮ้ยมันหายไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูวิ่งไม่ได้แล้ว
เกือบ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  ก่อนหนาเลย
ปวดเอ้ย
อ๋อ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เอาอีกละ
เราต้องเดินกลับทางนั้นน่ะ
เฮ้ยระวังท่อนะจ๊ะ
ศัตรูข่าวที่สู้ชีวิตที่สุดอันดับที่หนึ่งทีม
รีบกลับไปรีบกลับเร็วๆออมออมอ
เฮ้ยใครมันแก้ผ้าวิ่งมานะ
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งแก้ผ้ามึง
เก็บพาเดิน
เฮ้ยทำไมมันวิ่งแก้ผ้าอย่างนั้นนะ
โอ้หมามันขวาง
อุ้ยนู่นนู่น นั่นคือสภาพฉันตอนกลางคืนหรือเปล่าถ้าเจอเอเลี่ยน
เฮ้ยมันเล่าหมามาแล้วมันเล่าหมามาแล้วไปหมาเออน่ะไป
เอ้า
โอ้โห
โอ้โหมันเที่ยวตายแล้วว่าถอยกลับดีกว่า
ขอดู ดูเลือดกูก่อนโอ้ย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 
อุ้ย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 
แม่งมาอย่างกระแทงตึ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 งโอ้โหต้นไม้
โอ้โหต้นไม้ก็ลอย
โอ้
รักพ่อรักพ่อ
เฮ้ย ไปทำไมมองหน้ากู
หัวหน้าครับหัวหน้าครับกูไม่รู้
ไม่เฮ้ย
พูดอะไรวะนะ
ไอ้ลูกน้อง
รถเอ้ยไป
แล้วเรากลับไงอะ
เครื่องบินไปทางไหนอะ
อ๋อออมได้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 มันมันทางตรงมันเดินทางตรง
คือเป็นไปได้เราเราไอ้ฝั่งตรงข้ามมันอะ
หัวหน้าครับอุ้มผมหน่อยหัวหน้า
น้องนำไปเลย ลูกน้องรีบนำไปเลยก่อนที่เราจะไม่ได้กลับกันนะ ใครใครใครมีฟิล์มเหลืออย่าลืมถ่ายมาด้วย
ไม่มีหมดแล้ว
มาแล้วเหมือนกัน
สวัสดีครับอ๋อ สภาพกู
ที่เดินขาเดียวเลยขาเดียวต้องเดียว
เอ้ย
น่าสงสารมากเลยครับ
เสียงอะไรอ่ะ
สงสารลุงแก่ๆหน่อยเถอะ เร็ว
มาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
อยู่แค่เอื้อมสักพักหนึ่งแม่งวาร์ปเข้ามาข้างหน้าเลยตื่นตื่น
โอ้รู้ป่ะ
มึงไม่ช่วยลุงเลย
ดู ดู
ดูดู
ทำไมเครื่องบินไม่พังเลยอะงง
เครื่องบินเราเอามาตามมากเลย เออเจ๊
ดูดิอันดับที่ห้า
อันแรก
เอ
ไ
โอ้
อ
ปกิบ
โห
ไอ้ตูด
เอ้ยของฉัน
หยิบเต็มหน้า
ไอ้ ห้าร้อย
ของฉันถ่ายหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โคตรเท่เลย
แล้วมีหัวฉันอยู่ด้วยคืออะไรแม่งตัดแขนตัดแขนตัดแขนดิอันนี้ตัวตัดแขน
เออ
อันนี้ถ่ายเอง
มันมีอันนึงอะ
เออก็ดิ
ไอ้
เอไหนแล้วที่เราถ่ายเอไหนแล้วที่เราถ่ายด้วยกันอะ
ไอ้
ไอ้ save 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 ได้ save ได้
ยอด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 
save เลย กูโหลดแล้ว
เสียบเลย
กดรัวๆเลย
ดูหน้าดิดูหน้า
ไอ้
น่าแต่ละตัว
แล้วดูหน้าพวกเอาชีวิตรอดดิแบบมึงทำอะไรกันเนี่ย
มึงมาช่วยกูหรือมึงให้กูตาย แต่ละ ไอ้ คลิปโดนดีว่ะ
เออ
เอ
เออ
อันนี้จะถ่ายด้วย
ไอเดียอะไร
อะไรเอ้า
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนแบบ อะไรนะไอ้นี่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมสักพัก
ผับ
ตัวแตกกัน
ไอ้หายไปเลย
เนี่ยถ้าดิมไม่ไปปล่อยมันอ่ะ มันยังมีขายังอยู่นะ นี่ไม่ปล่อยมันขาหายเลย
น่าจะถ่ายตอนตัวกระเด็นนะก็ชอบน่าได้
เนี่ยขาใครเนี่ย ขาใคร
ไอ้ ขากู
เอ๊ะ
โอเคพักได้พักพักพักพอพอพอ
โอเคไปกินตีน้อยกันดีกว่าไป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 
พอไม่ต้องแล้วจะออกจริงแล้ว ไม่ต้องแล้วพอเลย ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
อ๋อแล้วค่อยค่อยต่อพรุ่งนี้ค่อยต่อพรุ่งนี้